ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อใน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเป็นยังไงครับผมไม่ได้เล่นซ่อนหากับคุณผู้ชมนะครับผมหลบอยู่ที่ต้นยางนั่นเองนะฮะเอาละวันนี้นะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรติดจอครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับมาเจอกับพี่น้องเกษตรกรที่นี่โดยเฉพาะคุณตาเกลือและคุณนพเดชครับซึ่งนำพัดร้อยเอาไปใช้กับยางพาราครับไม่ใช่ต้นนี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่เป็นอีกต้นหนึ่งครับเป็นต้นเล็กๆเพียงแค่แปดเดือน โตอย่างมหัศจรรย์เลยคุณผู้ชมครับ เชื่อไม่เชื่อไม่ต้องเบรกกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมไปเจอลุงเกลือกับคุณนพเดชแล้วก็คุณยายนะฮะ เอาพัดร้อยมาฉีดกับยางพาราแปดเดือนโตท่วมหัวคุณผู้ชมนะฮะแล้วใส่ปุ๋ยไปเพียงแค่กระสอบเดียวว่าอย่างนั้นผมเลยเดินทางมาจากกรุงเทพเลยมาเจอลุงเกลือคุณนพเดชให้เห็นกับตาไปเลยว่ายางพาราสวยขนาดไหนแล้วโตไวขนาดไหนห้ามพลาดคุณผู้ชมครับไปเจอกันเลยครับกับตาเกลือแล้วก็คุณนพเดชครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงแปลงเกษตรของคุณตาแล้วก็ของเรียกง่ายๆว่าคุณนพเดชที่เป็นผู้ที่เรียกว่าเอาพัดร้อยมาใช้บุคคลแรกเลยที่หมู่บ้านแห่งนี้สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างที่ผมเรียนคุณผู้ชมไว้นะครับตั้งแต่การเปิดรายการแล้วนะฮะตอนนี้เจ้าของแปลงเกษตรอยู่ข้างๆผมแล้วจะเป็นอย่างไรยางพารา งามเร็วโตเร็วขนาดไหนเจ้าของอยู่ข้างๆผมแล้วทั้งสองท่านเลยไปทำความรู้จักพร้อมๆกันทั้งหมดเลยครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาขั้นแรกเลยนะฮะอันนั้นคือ
មានកូនប្រសាននោះមួយតវារមិនគឺជួយការកូនប្រសាអើយនៅមួយតវារមិនគឺ ជួយ ការវា
คุณตาอะไรครับ
เกลือ
ตาเกลือใช่ไหมฮะนามสกุลฮะตาเกลือ
วงตะโคน
วงประโคนโอ้นามสกุลวงตาเกลือใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ใช่ตาน้ำปลานะ <laughs> เพราะเค็มเหมือนกัน อย่างนั้นนะตะเกลือใช่ไหมฮะตะเกลือเนาะนะฮะเอานี่บุคคลอีกท่านหนึ่ง
ครับ
ผมนพเดชครับ
นพเดชใช่ไหม
ทำนองดีครับผม
ทำนองดีนะฮะบุคคลท่านนี้ที่ผมเรียนไว้นะท่านผู้ชมครับก็คือเป็นบุคคลแรกเลยใช่ไหม
ครับผม ครับผม
ที่รู้จักพัดร้อย
ครับ
อ้าวเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะฮะสำหรับบุคคลท่านนี้อ้าวอีกคนหนึ่งฮะท่านนี้ครับอ้าวยาย
สุภาพชอบมีจ้ะ
ยายสุภาพ ชอบมีใช่ไหมฮะอ๋อเป็นอะไรกับคุณตาฮะ
ชอบมีจ้ะ จ้ะ เป็นแฟนค่ะ
เป็นแฟนกันนะยังไม่ได้แต่งงานนะคุณตา
ภรรยา
ใช่ไหมอ๋อเป็นแฟนเอาเป็นเมียเลยอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมเป็นเมียเลยนะธรรมชาติธรรมชาตินะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือบุคคลที่เรียกง่ายว่าเข้ารายการกับเราในวันนี้นะท่านผู้ชมครับเรียนถามนิดนึงฮะคุณตาถามคุณตาดีกว่าคุณตาฮะแปลงเกษตรแปลงนี้เนี่ยคือยางพาราใช่ไหมตา
ครับ
ยางพาราเนาะ
คารา
ยางพาราฮะไม่ใช่ทารา
คารา
เออพารานะฮะเออยางพาราคุณตาฮะยางพารากี่เดือนแล้ว
แปด
แปดเดือนแล้วครับ
แปดเดือนเอาเล่าสองคนเลยก็ได้เอานะฮะแปดเดือนแล้วใช่ไหมยายอืมทีนี้ยังไงฮะมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะคุณตา
แปดไม่พูดจ้ะ แปด
มันมันเป็นยังไงมันงามเหรอฮะ
งามขึ้นจ้ะ
มันงามขึ้นเพราะอะไรอะยาย
เพราะใส่ปุ๋ยกับใส่ยานี่
ใส่อะไรฮะใส่นี่เหรอ
จ้ะ
อันนี้คืออะไรฮะยายร้อยพัดหรือพัดร้อย
ผัดร้อยจ้ะ
พัดร้อยเนี่ยคุณผู้ชมนะพัดร้อยนะเออนะ
ครับ
คืออย่างนี้ฮะคุณนพเดชฮะ
ครับ
คือคุณตาเนี่ยทำเกษตรอยู่นะฮะเป็นเป็นอะไรกันนะฮะกับคุณนพเดช
ครับ อ่าคือตาเนี่ย แม่ของผมเนี่ย
อ่าฮะ
เป็นละ
พ่อพ่อของแม่เป็นพี่น้องกับตา
พ่อของแม่เป็นพี่น้องกับตา
ครับผม คือคือตา
อือ
ตาเนี่ยเป็นพี่น้อง
สายเลือดเดียวกัน
สายเลือดเดียวกันน่ะนะ
กับตาสายเลือดเดียวกันครับผม
จ้ะ
เออนะฮะก็คือตั้งแต่คุณคุณพ่อนู่นเลยนะฮะอ๋อเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะแล้วทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นยังไงคุณนพเดช
ใช่ครับผมใช่ครับ คือตอนตอนที่แกปลูกอ่ะต้นต้นมันนิดนิดเดียว
อืม อืม ต้นมันประมาณไหนยังไงฮะเอาคุณผู้ชมมาตามมาเลยมาดูกันเลยมา
ซ้ำนี่
อ่าประมาณ
ยายปะปะดูต้นนี้แล้วกันนะอย่างเงี้ย
มันดัลไป
เออ
ประมาณนี้ไหมประมาณนี้แหละ
เออประมาณนี้ไหม
ครับ
เออ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
สี่ไอ้นี่แหละสี่เที่ยง
ยังไงนะเอาเอาเป็นภาษาที่บ้านก็ได้ฮะยายแล้วให้คุณนพเดชแปลให้ผมนะฮะ
มีใบสี่ใบ
สี่ใบ
อ่า
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมต้น
สี่ใบ อ่าอ่ายังไงฮะอ่าลองหักมาดูฮะสี่ใบใช่ไหม
ประมาณเนี้ย
ประมาณนี้
มีแค่นี้ครับ
เออสมมติอันนี้อันนี้สี่สามใบสี่ใบอย่างนี้
สามใบเนาะ แต่ใบเล็กใบเล็กนิด
ใบเล็กกว่านี้อีกเหรอยาย ที่เอามาปลูกเหรอ
จ้าเล็ก
มา
นี่เล็กเลยเหรอ
เล็กแหละ จ้านี่ซ้ำนี่แหละ
เนี่ยประมาณนี้ครับประมาณเนี้ย
มาเนี่ย
อ๋อเหรอเอาหักทิ้งหักทิ้งเลยทีนี้คุณผู้ชม
<laughs> ใช่ ครับผม
อย่างนี้เลยนะอุ้ยมีน้ำมีน้ำยางแล้วอ่ะ
ประมาณเนี้ย มีแล้วครับมีแล้ว
เอาเหรอเอายายมานี่มาหนีผมไปไหน
มีแล้วยางยาง
นะฮะ อย่างนี้นะ
ครับ
ครับผม
ทีแรกพันมันมาอย่างนี้เลยใช่ไหมคุณนพเดช
พันมาอย่างนี้เลยครับ
จ้ามาอย่างนี้แหละ
อ๋อมาอย่างนี้เลย
จ้า
นะฮะ
พันประมาณนี้ครับประมาณ
ผมลืมถามคุณผู้ชมฮะว่าอยากจะเข้ารายการซะเหลือเกินเดี๋ยวตรงนี้นี่เรายืนอยู่ตรงนี้คือที่ไหนอะไรยังไงนะ
ที่นี่คือ ตำบลเขาดินเหนือ
ตำบลเขาดินเหนือ
อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์
ครับผม
จ้ะ
ซึ่งติดเขตชายแดนประเทศ
ครับผมห่างจากนี้ไปยี่สิบกิโล
กัมพูชา ยี่สิบกิโลเราก็จะไปอีกประเทศหนึ่งแล้ว
ผม
ใช่ไหมฮะ
ไปเพื่อนบ้านเราแล้ว
หมู่บ้านนี้คือหมู่บ้านอะไรอ่ะ บ้านอะไรฮะตา
ฉันอยู่บ้านเขาดินเหนือจ้ะ
บ้านเขาดินเหนือใช่ไหม
จ้ะ
ผม
อ๋อ
บ้านเขาดินเหนือ
บ้านเขาดินเหนือนะคนแถวนี้จะรู้จักดีเนาะ
ครับผม
นะเอ้าทีนี้ต่อทีนี้ไอ้พันพันเนี่ยมันเอามาทีแรกอย่างนี้เลยเหรอยาย
จ้ะ
อ๋อแล้วทำยังไงต่อทีนี้คุณนพ
ตอนตอนยายเอามาพันต้นหนึ่งราคาเท่าไหร่นะ
อืม
ปลา
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ต่อต้นน่ะเหรอแค่
ต่อต้น
จ้ะ
นี้นะ
จ้ะ
ครับผม
อ๋อ
ถ้าสวยวันนี้หกสิบห้า
หมดสองหมื่นกว่า
หกสิบห้า ยายทั้งหมดกี่ไร่นะยาย
ห้าไร่จ้ะ
ห้าไร่
ห้าไร่ใช่ไหมทั้งหมดห้าไร่กี่ต้นฮะ
ห้าร้อยสามสิบ
ห้าร้อยสามสิบต้นต้นละ
จ้ะ
ห้าสิบบาท
ต้นละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
โอ้โห ยายหมดไปเกือบครึ่งแสนน่ะ ใช่ไหมยาย
สองหมื่นเนี่ยถ้าถ้าทั้ง
เฉพาะพันธุ์
เฉพาะพันธุ์อย่างเดียว
ทำดินทำอะไรก็หมดเยอะเลย
หมดเยอะเลยใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ใช่
อ๋อเอาทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นฮะคุณนพเดช
คือตอนแรก
อืม
ผมมาแนะนำตอนตอนแกเตรียมดินเลย
อืม เตรียมดินเลย
ผมบอกว่ายาย
คุณตาใช้ใช้รถใหญ่เตรียมดินใช่ไหมตา
จ้ะจ้างรถเข้ามา
ใช่
จ้างรถเข้ามา
จ้ะ
อ๋อ
ใช้รถใหญ่เมื่อก่อนนี้เป็นต้นไม้เยอะแกก็ตัดนี่ครับตอยังเห็นเลย
นะฮะ อ๋อ อ๋อนั่นเลยนั่นเลยนะต่อต้นไม้ยังมีอยู่เลยนะ
ครับผม ครับผม
อ่าอันนั้นคือคือตัดต้นไม้เสร็จปุ๊บปลูกยางพารา
ใช่ครับ
นะฮะเอ้าทีนี้ยังไงต่อทีนี้ปลูกเสร็จปุ๊บ
พอพอปลูกยังไม่ปลูกตอนนั้นยังไม่ปลูกผมแนะนำยายว่ายาย
ได้ อืม เออ
เอาพันร้อยไปฉีดไหม
ตอนนั้นคุณนพเดชรู้จักพัดร้อยแล้ว
ใช่ผมฉีดอ้อยอ้อยผมจะท่วมหัวแล้ว
อ้อยตรงไหนฮะ
นี่ครับผม
อ๋ออ้อยแปลงนี้เลย
ครับ
นะฮะอ๋อที่เห็นนี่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 ต่อเท่าไหร่แล้วเนี่ยคุณนพเดช
อันนี้ต่อสองครับ
ต่อสอง
ครับผม
อ๋ออ้อยเขางามไหมตา
งาม
งาม
งามเลยใช่ไหม
จ้ะ
งามเลยเชื่อเลยทีนี้ว่าพัดร้อยดี
จ้ะ
อ้าวทีนี้เอามาใช้คุณนพเดชเอามาแนะนำยังไงอ่ะ
ผมเอามาแนะนำว่าตา
อืม
ถ้าตาจะฉีดนะตาอย่าใส่เกินนะ
อืม เออ
คือสิบซีซีเนี่ยผมให้ให้ใส่ที่ตัวนี้
สิบซีซี อ่าแค่สิบซีซีข้างล่างลงไปนะฮะอ่า
ครับผม ใช่ครับผม ตาอย่าใส่เต็มนี่นะ
อย่าใส่เต็มนะ
ครับ
อ่า
ทีนี้ แกคงใส่เยอะไปหน่อย
อ่ะเท่าไหร่ฮะตาใส่ไปเท่าไหร่ตาใส่ไปกี่
แกไม่รู้ ไม่รู้นี่นี่ซ้ำ
ใส่ประมาณซ้ำไหนฮะซ้ำไหน
ซ้ำไหน
อืม
โอ้โหยี่สิบเลย
สิบกว่าครับ
ถังเท่าไหร่ถังยี่สิบลิตร
สิบห้า
ทำไม
สิบห้าลิตร
มา
โอ้โหเกินไปเลย
เกิด
ครับ
เหรอ
ใช่ใส่
เอาเกิดอะไรขึ้นทีนี้มันเกินไปอ่ะยาย
ไตมันร่วง
เกินมันร่วงหมด
เอาเหรอเกินมันร่วงเลย
จ้ะ
มันร่วงยังไงยาย มัน
ร่วงไง
ร่วงหมดเลย
ยอดยอดมันนะ
มันร่วงหมดเลยเหรอ
ทางนี้ไม่ร่วงร่วงทางนู้น
คืออย่างนี้ครับเนี่ย
เหรอฮะ
ร่วง
เนี่ยเห็นไหมจริง
ร่วงบางต้นนะ
ฮะ
ร่วงบางต้น
ร่วง
ร่วงบางต้นครับ
ครับ
จ้ะนี่นี่ร่วงตรง
อืม ยังไงฮะยาย
ตรงนี้มาตรงนี้นะอันนี้มันขึ้นไหมจ้ะ
ตรงนี้มาตรงนี้เลย อ๋อโอ้โห
ร่วงหมดเลย
มันยอด
ตรงนี้เนี่ยมันร่วง
ดูกัน ครับอันนี้มันร่วงหมดเลยใช่ไหมยาย
จ้ะ ร่วง
อ๋อ
ร่วงบางต้น
ทำไมอะตาใส่เกินเพราะอะไรอะตา
อยากสวย
แกไม่รู้ตัว
อยากสวย
อยากอยาก
แกไม่รู้ตัว
อยาก
ให้โตเร็ว
หนังสือ
อยากให้มันโตเร็วนี่ครับคุณผู้ชมฮะวิถีชีวิตเกษตรเนาะคุณนพเดช
อยากดูเลย ครับ คือท่าน
อืม
ตาเนี่ยอ่านไม่เป็น
อ๋ออ่านภาษาไทยไม่ได้
ครับ
อ่านก็ไม่ออก
นะฮะ
อ่าน
อ๋ออ่านไม่ออกเนาะยายยายบอกเท่าไหร่ก็ไม่เชื่อ
เวลา
จ้ะ
ชอบงามเยอะ
<laughs> ชอบชอบงาม
ครับ
จ้ะ
อันนี้ธรรมชาตินะฮะคุณนพเดชผมว่านะทุกคนแหละต่อให้คนอ่านหนังสือออกก็แล้วเถอะผมว่านะ
ใช่ผม มีมีอยู่คนหนึ่งเหมือนกันยางพาราเหมือนกัน
ฮะ ฮะ
อันนั้นเต็มฝาเลยต้น
โอ้โหเหรอ
<laughs> แต่ไม่ตาย
แต่ไม่ตาย
ไม่ตายครับไม่ตาย
นะฮะเดชะบุญนะฮะ
เลยนะบุญ
คือพัดร้อยย้ำนะฮะคุณผู้ชมครับว่าขาดได้แต่อย่าเกินอย่างที่ผมบอกไว้คุณนพเดชก็เจอมาแล้วว่าเคสเกิน
ครับผม ผม ผมเอามา มาขายมาเผยแพร่พันร้อยเนี่ย
ฮะ ฮะ
ผมก็บอกทุกคนเลยนะว่าอย่าเกินนะอย่าเกิน
ว่าอย่าเกิน <laughs> เออ
คือถ้ายี่สิบลิตรเนี่ยใส่แค่สิบซีซีอย่าเกิน
ฮะ ครับ อือหือ
ถ้าเกินแล้วมันจะทำให้ต้นพืชอ่ะชะงัก
ครับ อืม
เพราะมันมีมันมีฤทธิ์โดยตรงนะ
ถูกต้องเพราะมันเป็นหัวเชื้อเลยพัดร้อยของเราเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะเอาทีนี้นี่ยายเองมาดูตอนนี้นี่อ่ายางพารากี่เดือนแล้วนะย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
แปดจ้ะ
แปดเดือนแปดเดือน
ครับ
ยายผมถามจริงๆเหอะโตไวไหม
โตไวจ้ะ
โตไวคุณผู้ชมฮะโตไม่โตคุณนพเดชฮะเดี๋ยวขออนุญาตมาด้านหลังยายนะฮะเนี่ยดูยืดไปสิฮะโอ้ไปนู่นเลยนี่มันแปดเดือนนะ
ครับ
เอ้ยไม่ใช่มันผิด เออผมคิดว่ามันสับปะหลังไปแล้วอ่ะโอ้โหนี่ยางพาราคุณผู้ชมฮะเนี่ยแปดเดือนนะคือถ้ามองโดยรอบเนี่ยทั้งหมดเนี่ยห้าห้าร้อยกว่าต้น
<laughs> ยางพารา ครับ
โดยหลักๆเลยเนี่ยเต็มที่เลยเนี่ยแปลงอื่นๆเนี่ยเขาสูงประมาณไหนอ่ะ
แปลงอื่น
ประมาณไหนเต็มที่เลย
ยายนี่ยายซ่อมหรือว่าต้นต้นเดิม
อันนี้ส้ม
อ๋ออันนี้ซ่อมใช่ไหมนี่
นี่ซ่อม
จ้ะ
ขนาดซ่อมนะ
นี่ซ่อมกี่เดือนยาย
ฮะ นี่ซ่อมได้กี่เดือน
จรูดอะไรนะ
ฮะ
เดือน
อ่าตอนเกี่ยวข้าว
ตอนเกี่ยวข้าว
ครับจรดก็คือเกี่ยวข้าว
จรดนะฮะจรดก็คือเกี่ยวข้าวคุณผู้ชมฮะภาษาเขมรนะฮะ
ภาษาเขมร
อ่านี่ดูดูการแทงยอดขึ้นไปนะฮะคุณผู้ชมครับสังเกตดูนะฮะคุณนพเดช
ครับ
โอ้นี่นี่นี่ยายทำไมมันมันมันคนละสีอย่างเงี้ยนี่คือเพิ่งแตกหน่อไปใหม่
แตกหนอใหม่
โอ้จ้ะเพิ่งโตใหม่จ้ะ
เหรอ นี่นี่จากนี่ยายจำได้ไหมว่ากี่วันเนี่ยขึ้นไปเนี่ย
ติดแตรเตานะยาย
ประมาณอาทิตย์
โอ้ อาทิตย์หนึ่งไปคืบกว่าเลยยายเหรอ
จ้ะ
คุณตา
อาทิตย์หนึ่งแหละ
อาทิตย์หนึ่งเหรอ
ครับ
ครับ
โอ้โห ดูสังเกตคุณผู้ชมไหมไม่ใช่ว่า
นี่มันเพิ่งออกยอดอย่างนี้นะ
เออไม่ใช่ว่าแค่นี้ต้นนี้ต้นเดียวต้นเล็กนะที่ให้ดูนะฮะนี่ฮะตามมาเลยฮะมาดูนะฮะดูการแทงยอดนะฮะคุณผู้ชมครับนี่ฮะ มันไอ้โอ้ผมก็ไปมันเรื่อยเลยนะฮะยางพาราดูดูดูนี่นี่นี่ข้อนี้นะฮะแล้วแทงยอดเข้าไปอาทิตย์เดียวนะ โอ้โห
ไวมากครับ
ไวมากเลยโอ้ยผมไม่อยากให้เบรกเลยคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวให้คุณตากับคุณยายคุณนพเดชพาผมเลาะดูนิดนึงแปลงที่ใช้กับไม่ใช้ต่างกันเยอะเลยพักสักครู่ครับ
โปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อใน
พัดร้อยดีจริงๆเยี่ยมสุดยอดไม่ต้องใช้สารเคมีใช้พัดร้อย
พัดร้อยท่านใช้ดีมากๆเลยค่ะประหยัดต้นทุนนะคะดูมันของดิฉันดีสวยมากเลยค่ะ
ให้พี่น้องเอ้ยมาสายพัดร้อยจังกันเด้อเนี่ยดีจังดีแท้ๆดีคักๆเลย
ผู้ขาสาวลำปาวเอาพัดลอยมาใส่กับหน้าดำกีบเดียว ใส่แล้วแต่กอผู้อยู่พะยะห่วงกะใหญ่เม็ดกะตรงพัดลอยนี่ดีอีหลีเด้อค่ะ
ถูกต้องแล้วครับเพราะสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยเป็นโมเลกุลที่เล็กและละเอียดสามารถซึมเข้าสู่โครงสร้างของพืชได้ดีและเร็วเมื่อใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยแล้วนั้นไม่ต้องใช้สารจับใบไม่ต้องใช้สารเร่งต่างๆไม่ต้องใช้ฮอร์โมนประหยัดสารเคลือบผิวได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยเพียงขวดเดียวช่วยให้พี่น้องเกษตรกรนั้นลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้จริงๆเมื่อพี่น้องเกษตรกรได้ใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยแล้วจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสุขภาพร่างกายแข็งแรง สนใจสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยโทรเลย ศูนย์ สอง เก้า สี่ แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม โทรมานะครับ
อยากให้เกษตรกรทุกท่านหันมาใช้พัดร้อยครับดีจริงๆครับ
មានកូនប្រសាននោះមួយតវារមិនគឺជួយការកូនប្រសាអើយនៅមួយតវារមិនគឺជួយការវាដើបើអើយតែស្រាអញ្ញដើមអវក្មេងអើយថាខ្លួនគិតនៃកចាស់តនឹមនៃក្បាលតាមពេកខ្លួនគិតនើយក៏ចាស់តនឹមនៃក្បាលតាមពេកគិតអាឡាយនៃភ្លើដេកូនប្រសាវាលួចឯមឿនអើយ
กลับเข้าสู่รายการเกษตรติดจอในช่วงนี้ช่วงสุดท้ายกันครับท่านผู้ชมครับผมไม่อยากให้เวลาหมดจริงๆครับวันนี้ถือว่าเป็นการทำเกษตรแบบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆคุณผู้ชมนะฮะเมื่อสักครู่นี้เห็นได้ชัดว่าคุณตาเองก็เล่าให้เราฟังว่านะครับในแปลงแปลงนี้เนี่ยนะฮะไม่เคยใช้ยาฆ่าแมลงไม่เคยใช้เคมีเลยเนาะคุณตาครับต่อฮะใช่ไหม
ครับ
ยาฆ่าหญ้าครับ
คือ ยาฆ่าหญ้าอะไรไม่ได้โดนเลย
ไม่ไม่ไม่โดนเลย
ไม่มีเลย
ใช้
จ้ะ
แล้ว
ใช่เลย
แล้วตาฉีดพัดร้อยนี่ฉีดยังไงตา
ถ้าฉีด
อ่ะใครผสมยายผสมด้วยหรือเปล่าหรือยังไงฮะหรือเขาผสมเอง
ฉัน
ได้ ยาแม่สมผมผสมเอง
อ่าตาผสมเอง
ครับ
อ่าแต่เกินไปหน่อย
เกิน
เกินไปไม่หน่อยห้าห้าซีซีนี่เกินเยอะเลย
เยอะเลยครึ่งเลย
เกิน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 กว่าครึ่งเลย
ครับ
เอออ้าวตาผสมเองแล้วมาฉีดกี่โมงตา
จังไร
หกโมง
เจ็ดนาฬิกา
เจ็ดนาฬิกา
หกโมง
เอาหกโมงเอาลืมกันเองละค่ะงานนี้
แกไม่ค่อยรู้คุย
เออ
หกโมงมาถึงเจ็ดนาฬิกาจ้ะ
อ๋อเดินทางออกจากบ้านหกโมง
คือคือคือมาจากบ้านอ่ะ
จ้ะ
อ๋อมาถึงที่นี่เจ็ดโมงแล้วตาฉีดยังไงเอาเล่าให้ผมฟังเอาสมมตินี่ต้นยางต้นยางตาฉีดยังไงฮะตาฉีด
ครับ
ฉีดแบบนี้
ยังไง ฉีดแบบนี้คือยังไงฮะฉีดยังไง
ครับ ฉีดให้มันลงดิน
ปรับปรับหัวฉีดเป็นละอองฝอยไหมอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า
ครับ ภาพมองคอยแหละ
อ๋อมองขอยเลยนะฮะอ้าวฉีดฉีดปุ๊บอย่างนี้เลยใช่ไหมฉีดฉีดรอบต้นหรือเปล่าครับตา
ครับ ครับ ฉีดรอบเดียว
อ๋อฉีดรอบเดียวปื๊ดเดียว
ครับ
แล้วฉีดลงดินป่ะ
ลงดินครับ
ลงดินด้วย
ลงดินด้วย
แล้วไปต้นใหม่เลย
ครับ ต้นไม้เลย
อ๋อ ต้นใหม่เลย
เหมือนกันแหละ
เหมือนกันหมดทุกต้นเลยอย่างนี้เลยไม่ได้ฉีดว่าอย่างนี้รอบต้นอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้เนาะ
ไม่ใช่เลย
คือยืนตรงนี้ปื๊ดเดียวลงดินปื๊ดแล้วไปรอบใหม่เลยอย่างนี้เลย
ครับ
อ๋อ
ไม่เลย
โอ้โห แล้วดูคุณผู้ชมนะดูไม่ใช่ต้นนี้ต้นเดียวนะฮะไปเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะฮะคุณตาฮะคืออันนี้คือคุณตาอย่างที่บอกไว้คุณตาใช้จอบโดยตลอดเลยในการขุดคุณนพเดช
ใช่ครับผมใช้
เนาะ
ครับ
นะฮะ
ใช้จอบขุดนะ
ตลอด
จอบตลอดเลย
ใช่ตลอดตลอด
ครับ
ออ
เลย
คุณตาไม่เหนื่อยหรอ
ไม่เหนื่อย
เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเหนื่อย <laughs> ไม่รู้เหนื่อย
ไม่เหนื่อยตอน
ก็พัก
ตาทำไปเรื่อยๆใช่
เหนื่อยก็พักใช่ไหมอ่าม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 าคุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวตามไปนิดนึงนะฮะเราไม่ใช่เฉพาะเจาะจงที่ที่แปลงที่ต้นที่สวยแล้วงามนะฮะ
จ้า
ใช่ครับ
คือเกือบจะทุกต้นนะพี่นพเดชตา
คือเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ส่วนน้อยคือ
เออ ฮะยายมา
ห้าร้อยสามสิบต้น
ฮะ
ปีปีที่แกปลูกตาย
ปี
ครับ
ไปสามต้น
อ๋อฮะ
ถือว่าน้อยนะคุณต้น
อืม
ถ้าถ้าคนอื่นเขาปลูกเนี่ย
ครับ
อ่าสี่ร้อยกว่าต้นตายไปหกสิบต้น
โอ้โหนี่
นี่ครับแต่อย่างแปลงนู้นตายไปหกสิบต้น
แปลงของคนอื่นเขานะ
ใช่ครับ
นะฮะอ๋อโอ้นี่ดูงามทุกต้นเลยแล้วนี่ยืดนะฮะสังเกตได้อย่างหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับใบนะฮะ
เตสได้กัดจงเวีย
อ๋อเนี่ยฮะผมผมน้ำโน้มโน้มได้ไหมคุณตาโน้มหน่อยหนึ่งได้ไหม
ได้
ได้เนาะเนี่ยดูสังเกตดูนะฮะคุณผู้ชมครับดูใบสิฮะ อย่างนี้ถือว่าสมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์มากครับ
มากเลยนะ
ผม
คือพัดร้อยเนี่ยเวลาฉีดเข้าไปสังเกตดูนะฮะคุณผู้ชมครับการแตกยอดแทงยอดขึ้นไปเนี่ยดูนะฮะเนี่ยฮะนี่อาทิตย์เดียวใช่ไหมยายเนี่ยที่ขึ้นไป
แต่ แต่พันร้อย
ไอ้นี่ตรง
ฮะ
ต้อง ต้องต้องดูแลอย่างดีครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
ตอนมาเป็นอนุใหญ่
คือเราเราต้องเด็ดออกนะครับเนี่ย
อ๋ออย่างนี้เด็ดใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวดอก
ถ้าถ้าไม่เด็ดออกคือกล้า
อ๋อ ก็คือมันจะแตกก้านออกมาใหม่
แต่ตั้งแต่โคนเลย คือต้องพยายามดูแลครับ
อ๋อ คือมันโตไวโตเร็ว
ครับผมคือ
นะฮะทำให้เขาเรียกว่ากิ่งก้านสาขาเขาออก
ใช่ครับ
ใช่ไหมเราต้องรอคอยเด็ดเขาใช่ไหมตา
ทีนี้ถ้าถ้าก้านออกเยอะเนี่ยเวลาอนาคต
ฮะ
ถ้ากรีดไม่ได้แล้วเราขายต้นไม่ค่อยได้
ครับ อ๋อ
สังเกตไหมว่าทำไม
คือรักษาต้นคล้ายๆต้นสักด้วย
ตัดยอดมันดูมันแตก
ครับผม
อ๋อนู่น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 
ดูดู รีบหักถ้าหักยอดมันจะแตกอย่างนั้นเลย
โอ้โหนี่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 
มีสได้ไปกัด
หืมอะไรนะ
แมลงกัดจ้ะ
อ๋อ
ไอ้
ภาษาภาษาที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตัว เขาเรียกอะไร
อะไรมาดีมาดีนะ
มีกัด
มี
มีเหรออ๋อ อ
มีแปลว่า
มีว่าแมลง
ขยงเหรอ
ด้วงครับ
อ๋อขยงขยงกัดใช่ไหม
ขยง
อ๋อขยุงอ๋อแล้วโอ้ผมได้ศัพท์ใหม่คุณผู้ชมนี่คือคือเขากัดแล้วตัดเลยใช่ไหมยาย
จ้ามันตัดยอดมัน
กัดเลย
แล้วแตกเลยนี่นี่ตัดไปนานยัง
ตัดยอดเลย
มันแรงตัดจ้าตัด
ตัดตัดนานยังได้เดือนยัง
นานแล้วเมียถึงน้อง
ไม่ถึง
เดือน
จ้า
ไม่ถึงเดือนโอ้โหดูการแตกยอดดิ
จากยอดเดียว มา
สอง
แตกไปห้าเนี่ย
ครับผมหก
หกด้วยหก
หก หกยอดครับหกยอด
หกนะตา
ยอดนะหก
ทั้งหมดนี่ตาจำได้ไหมฉีดไปกี่หนนะตา
สองหน
สองหน
ตาฉีดไปสองหน
เหรอ
ครับผมคือคือ ตาแกฉีดแกจะเน้นช่วงยอดไงครับคุณต้นเนี่ย
เน้นยอด
อย่างเงี้ย
น้ำปุ้งใจยก
อ่า
แกจะพ่นอย่างเงี้ยจนใบอ่อนเลย
อ๋อเก็บจี้ไปที่ปลายเลย
ครับ ครับคือคือตอน
แล้วไล่ลงมาเลย
ว่าใบอ่อนไอ้ยอดเล็กๆอย่างนั้นเพิ่งออกยอดใหม่นั่นแหละมันอ่อน
ตอนตอน นั่นน่ะนั่นเล็กๆอย่างนั้นเลย
เอออย่างนั้นแหละ
อ๋ออย่างนั้นเลยฮะ
ฉีดอ่อนฉีดอย่างนั้นแหละมันอ่อน
ครับผม ฉีดจนอ่อนโน้มเลยอ่ะ
อ๋อ ฉีดจนเปียกเลยเหรอ
ใช่ฉีดเปียกโชกเลย
เรียกโชว์เลย
ฉันก็เดินมัด
โอ้โห แล้วยังไงยายโมโหอ่ะ
โมโหเลย
โมโหอ่ะ
โอ้เลย
ทำไมฉีดเปียกขนาดนั้นใช่ไหม
ยันก็เดินจับมัดมัด
โอ
เนี่ยคือ
้ ย
ถ้าผมผมแนะนำก็คือตาเวลาตาฉีดก็คือฉีดปืดผ่านแล้วไปเลยตาไม่ต้องมาเน้นอย่างนี้
เออ อืม อือหือ ครับ ไปเลย เออแต่ตาตาจี้เลยเอาโทษทีเหอะตายังไงฮะตาเอาเอาเอาสาธิตหน่อยตาจี้ยังไงจี้ยังไงฮะตา
ผมก็ ตาจี้เลย
ที่นี่
จี้อย่างนี้เลย
ครับ
จี้ที่ยอดด้วยไหม
ที่ยอดด้วย
โอ้โห
ยอดเลย
ที่ยอดด้วย
อันนี้ยังงามนะท่านผู้ชมครับอันนี้คืออย่างจริงแล้วพัดร้อยเนี่ยเป็นละอองฝอยก็พอใช่ไหมฮะคุณนพเดช
ครับผมก็ ผมอยากให้คุณต้นแนะนำเกษตรกรก็คือว่า
อ่า ฮะ ฮะ
ปากใบพืชอ่ะ
จะเปิดเนี่ยคืออย่างนี้ฮะคุณผู้ชมฮะปากใบพืชเนี่ยจะอยู่ใต้ใบอย่างนี้
ใช่ ครับ
เวลาฉีดพัดร้อยเนี่ยเป็นละอองฝอยเนี่ยช่วงเช้าๆแบบเนี้ยปากใบพืชก็จะเปิดสังเกตง่ายๆนะคุณผู้ชมครับถ้าหากว่ากล้องแพนมาได้นะฮะให้ดูนะฮะเนี่ยครับยังมีละอองละอองของหมอก
ใช่ละอองหมอกจะ
เนี่ยฮะเขากำลังดูดสารอาหารอยู่ตอนนี้นะตานะ
ใช่
นะฮะพอเวลาฉีดพัดร้อยปุ๊บเนี่ยเขาจะดูดเข้าไปปุ๊บแล้วหล่อเลี้ยงไปที่ก้านใบแล้วลงไปที่ลำต้นขยายตัวเขาเรียกว่าตัวเซลล์นะฮะขยายรากดีสังเกตรากจะเยอะแล้วปุ๋ยเนี่ยสังเกตตาเนี่ยใส่น้อยมาก
ครับผมตั้งแต่
ห้าไร่ตั้งแต่เริ่มต้นหมดปุ๋ยไปแค่
เริ่มต้นเลย กระสอบเดียว
กระสอบเดียวไปดูแปลงอีกแปลงหนึ่งคุณผู้ชมก่อนเวลาจะหมดหน้าตาตามผมมาครับ ตาแปลงนี้ตายกให้ผมแล้วใช่ไหม
ใช่
อ๋อใช่เลยโอ้เสร็จผมนะฮะผมจะย้ายมาอยู่บุรีรัมย์แล้วคุณผู้ชมนะนี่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 โอ้โห
ได้
คนละอย่างเลยอะ
ครับผม
หกเดือน
อะไรนะ
หกเดือน
หกเดือน
อันนี้หกเดือนใช่ไหมยาย
เดือนกว่า
อันนี้หกเดือนของเรากี่เดือนนะ
แปด
แปดเดือนต่างกันแค่สองเดือนนะฮะอยู่ดูคุณผู้ชมฮะ แล้วผมเดินลงไปตรงนี้นะตารอผมอยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะเนี่ยฮะเอาให้ดูที่งามๆแล้วกัน เนี่ย โอ้โห นี่คือแปลงที่ไม่ได้ใช้พัดร้อย ใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โห สุดยอดเลยเอานะฮะเดี๋ยวอย่างนี้กันละกันช่วงสุดท้ายอ่ะคุณนพเดชขยับไปนิดนึงครับคุณผู้ชมฮะผมไม่อยากให้เวลาหมดจริงๆเลยนะฮะเพราะว่าคุณตาคุณยายเป็นคนที่ใช้จริงๆนะฮะในการใช้พัดร้อยกับยางพารา ช่วงสุดท้ายคุณตาครับอยากให้พูดเป็นภาษาที่บ้านว่าเกษตรกรที่ยังไม่ใช้พัดร้อยในคุณตาอยากจะบอกอะไรถึงเกษตรกรบ้างไหมเออ
ยายเขมรฮะ
อืม
ต้องปรับเกษตรกร
ចង់ ប្រាប់ឲ្យអ្នកសូណាដាំយាងឯធ្វើសេដ្ឋី
อืม
ដានង
อืม
พันร้อย
ផាត់រយលើ ល្អ
อืมอืม อืมอืม
ជា
อืม
ครับผมคือ แกพูดว่า อยากให้เกษตรกรเนี่ยหันมาทำเกษตรอินทรีย์
ครับ อืม
ก็คือพัดร้อยเนี่ยเป็นสารอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เป็นพิษต่อมนุษย์และสัตว์
ครับ ครับ อ่าฮะอ๋อ
อยากให้มาใช้อินทรีย์กัน
หันมาใช้อินทรีย์กัน
หันมาใช้อินทรีย์กันครับผม
พัดร้อยผมย้ำสุดท้ายเป็นภาษาไทยถามแล้วให้ตาตอบเป็นภาษาที่บ้านหน่อยดีไหมตา
เจีย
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 เจียเลยใช่ไหม
จ้า
เจีย
มันจัดอ่ะตามันจัด
เออ
มันចិត្ត
มันเจ็ดคือมั่นใจ
ลามันจัด ใช่มั่นใจ
กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมบังคับให้พูดหรือเปล่าตา
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่บังคับ
ไม่บังคับนะยายเนาะยายละฮะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างไหมยายนะอ่ะฝากบอกเลย
จ้า
ใหญ่พเยพเยสเดดาลเกษตรกรเอง
ครับภาษาที่บ้านก็ได้อ่า อ่า อ่า
ฝากให้อ้อยดำมานี่ก็อ้อยดะ
อืม อืม
ดะผ่าโลนนี่
อืม
อ้อยละอผ่า
พัดร้อย
อืม
โรย
อืมอืม
อ้อยละอเด็กขนยมใจ
อืมอืม
ก็คือคุณยายฝากว่าถ้าปลูกยาง จะให้ต้นยางโตเร็วรากดีหาอาหารได้เร็วต้องใช้พัดร้อยให้สวยเหมือนของยาย
ครับ ครับ ครับผมโอ้โหนี่คุณผู้ชมผมไม่อยากให้เวลาหมดแล้วคุณนพเดชละฮะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้าง
คือผมอยากฝากว่า
อืม
เราทำอะไรทุกอย่างนะครับ
ครับ
มันต้องดูต้นทุนด้วยพัดร้อยเนี่ยตอบโจทย์ของเกษตรกรได้ดีก็คือ
ครับ ครับ
ห้าไร่ใส่ปุ๋ยตั้งแต่เตรียมดิน
จนกระทั่งปัจจุบันนี้
จนกระทั่งปัจจุบันแปดเดือนเนี่ยหมดปุ๋ยไปแค่ถุงเดียว
กระสอบเดียว
กระสอบเดียวครับผม
เทียบกับเคมีที่ใส่ในคนละเรื่องเลยด้วย
คนละเรื่องครับผมใช่
ใช่ไหมฮะอันนี้เห็นบอกว่าเพิ่งฉีดยาไปด้วย
ใช่ครับเพิ่งเพิ่งฉีดยา
ជាយ៉ា
เพิ่งฉีดยาไปใช่ไหมฮะอันนี้อ๋อ
ครับผม
ก็ตอบโจทย์ได้
ตอบโจทย์ได้อย่างดีก็คือ
อ่าฮะช่วยพี่น้องเกษตรกรลดต้นทุนได้จริงๆนะอันนี้คือลดจริงๆคุณผู้ชม
ช่วย ลดจริงๆครับ ครับผม
แล้วก็ผลผลิตมันเพิ่มขึ้นจริงๆคือณวันณวันนี้ผลผลิตมันยังไม่ออกแต่ผลผลิตที่ได้คือมันโตไว
เห็นเห็นได้ชัดเลยครับ ครับผม โตไว
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็ เปอร์เซ็นต์การตายของต้นยางที่ปลูกใหม่น้อยมาก
น้อยมาก
ห้าร้อยสามสิบต้นตายแค่สามต้น
สามต้น
ครับผม
พระเจ้า สุดยอดเลยนะฮะโอ้โหวันนี้ผมมองดูเวลาแล้วผมคงไปปิดที่อื่นไม่ได้แล้วครับคุณผู้ชมครับผมต้องปิดตรงนี้แหละวันนี้ทั้งคุณตาคุณยายแล้วก็คุณนพเดชให้รายละเอียดเราอย่างครบถ้วนเลยกับยางพาราเพียงแค่แปดเดือนคุณผู้ชมฮะวันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆถ้าหากพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่สนใจนะฮะสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยแล้วแล้วก็เบอร์โทรเนี่ยจะขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลยท่านผู้ชมสามารถไปชมย้อนหลังได้ที่แฟนเพจของเรานะหรือ
ครับผม
Facebook นะฮะรายการเกษตรติดจอของเราได้ตลอดเวลาเลยคุณผู้ชมฮะเวลาหมดแล้วจริงๆสนใจก็โทรมาปรึกษากันได้นะครับที่หมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอตลอดเลยวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านมากที่สละเวลานะฮะให้เราเนี่ยนะครับเดินทางมาจากกรุงเทพมาดูว่าแปลงแปลงนี้ใช้พัดร้อยกับพี่น้องเกษตรกรที่ตรงแถวๆอำเภอบ้านกรวด
ครับ
ตรงนี้ได้ผลขนาดไหนคงเห็นได้ชัดแล้วคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมทั้งสามคนแล้วก็รวมผมด้วยสี่คนลาไปก่อนกันแล้วกันเจอเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ปลูกมาหมดถึงหนึ่ง
หมด
ถึงยังถึง
ถุงหนึ่ง
หนึ่งถุงหนึ่ง
จ้ะ
ห้าไร่ปุ๋ยกระสอบเดียว
จ้ะ
ปุ๋ยกระสอบเดียวห้าไร่ปุ๋ยกระสอบเดียว
พระเจ้า
<laughs>
ตั้งแต่ปลูกมา
ตั้ง
ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยนะ
ร้องร้องพื้นในข้าง
ตั้งแต่รองพื้น
ตั้งแต่
ล่างจ้ะ
ด้วย
ตั้งแต่ขุดหลุม
ตั้งแต่ขุดหลุม
ใส่ปุ๋ย
ฮะ
<laughs> ตั้งแต่ขุดหลุม
ตั้งแต่ขุดหลุมใส่
ฉันยัง
ตั้งแต่ขุดหลุม
ปุ๋ย
กล้าใส่
ตั้งแต่กล้าเลยปุ๋ยหมดไปกระสอบเดียว
จ้ะ
ครับ
พระเจ้า
ใส่รองพื้น
ไอ้ปุ๋ยไอ้กระสอบพันแปดสิบบาท
ผมว่าคนอื่นแห่ไปเป็นตันแล้วล่ะ
จ้ะ
แต่ยายยังหมดไปแค่กระสอบเดียวเอง
ใช่ ใส่กันเยอะเนี่ยยัง
អាទូចវារមិនណាយួក៏យោអាគួអេងធំគ្រឿនអាទូចវាមិន។